กัน
คุณทักษิณน่าจะโกรธจริง
โกรธจริงครับ
น่าที่เห็นแชทในไลน์เหมือนกับไปนินทาเขา
ใช่ ใช่แต่ประประเด็นก็คือการที่หมอเขาจะมีความคิดทางการเมืองอย่างไรเขาไม่ได้ไร้จริยธรรมนะครับถ้าคนที่มีความคิดไม่ชอบคุณทักษิณไร้จริยธรรมคุณทักษิณจะบอกว่าคนที่มีจริยธรรมคือคนที่ชอบคุณทักษิณอันนี้อันอันนี้ไม่มีเหตุผลรองรับแล้วนะครับแล้วผมคิดว่าอย่าลืมนะครับว่าสถานะคุณทักษิณตอนนี้เนี่ยนะครับหนึ่งตามกฎหมายนะฟังแล้วใครฟังแล้วไม่ชอบก็ไม่เป็นไรคุณทักษิณเดิมเป็นนักโทษหนีคดี
ค่ะ ค่ะ
คนเป็นนักโทษหนีคดีไม่ควรว่าคนอื่นไร้จริยธรรมข้อที่หนึ่งข้อที่สองคุณทักษิณโดนกล่าวหาอยู่ว่าป่วยน้อยแต่ว่าไม่ยอมอยู่ในคุกไม่ยอมอยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วเหาะไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจเลยครึ่งปี
อืม ค่ะ
โดนกล่าวหาว่ามีการทำเรื่องความเท็จต่างๆนานามันมีปัญหาจริยธรรมจริงๆเรื่องเคยหนีคดีและมีปัญหาจริยธรรมเรื่องออกไปโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
นะครับมันมีปัญหาเรื่องจริยธรรมอย่างนี้เนี่ยความจริงไม่ได้อยู่ในฐานะจะกล่าวหาว่าใคร
ค่ะ
ไร้จริยธรรมอยู่แล้วแต่สำคัญคือ
อืม
หมอมีความคิดทางการเมืองต่างกับคุณทักษิณเขาไม่ได้ไร้จริยธรรม
ค่ะ
อันนี้พูดไม่ได้ นะครับแล้วผมคิดว่าได้ฟังความเห็นของศาสตราจารย์นายแพทย์มานพนะครับซึ่งเป็นคุณหมอที่อยู่ศิริราชเป็นหมอที่โด่งดังมากนะครับ
อืม ค่ะ
ท่านก็พูดอย่างนี้ว่าไอ้การที่คุณทักษิณกล่าวหาว่ามีหมอไม่ชอบคุณทักษิณวิจารณ์คุณทักษิณเนี่ย อาจารย์มานพซึ่งท่านอยู่ในแพทยสภาด้วยท่านบอกไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลยเขาวินิจฉัยหลักฐานทางการแพทย์เขาไม่ได้ดูหน้าว่าคนป่วยเป็นใครนะครับแล้วไอ้ไลน์ที่บอกเนี่ยหมอก็ไม่เคยอ่านด้วย
อืม อืม
ไม่รู้คุณทักษิณไปเอามาจากไหน